หลอดไฟไล่แมลงมาแล้ว เอ้ยไม่ใช่หลอดไฟล่อแมลงมาแล้วนะครับ ตัวนี้คือไฟ Blacklight นะครับผมขนาด 30 วัตต์ใช้กับไฟบ้านไฟ AC ได้เลยนะครับ จะเป็นหลอดแบบนี้เลยนะครับ เป็นหลอดสีม่วงนะ ขั้วเป็นขั้ว E27 นะครับ ตัวเนี้ยเปิดไว้แล้วถ้าแมลงเห็นเนี่ยมันจะวิ่งมาหาเลยจะบินมาหาเลยนะครับ เป็นหลอด Blacklight เนาะเขาบอกว่าเปิดได้ยาวๆเลยนะครับ 8,000 ชั่วโมงนะครับผมโอ้โหเกินไปนะครับผมตัวนี้อ่ะ วิธีใช้นะครับผม เอาไปสมมุติว่าผมจะไปล่อแมลงจักจั่นหรือว่าแมงดานาอะไรประมาณเนี้ยผมก็จะไปเปิดหลอดเนี้ยทิ้งไว้เลยนะครับ แล้วก็ตั้งกระมังน้ำไว้ด้านล่างนะครับ พอแมลงมาตอมโดนหลอดปุ๊บมันก็ตกลงในกระมังนะครับ ตอนเช้าเราก็ไปเก็บมานะครับ ตัวนี้ข้อดีของเขาคืออะไรรู้ไหม สำหรับคนเลี้ยงไก่ไข่นะ เนี่ยเอาไปห้อยไว้เลยนะครับผม ล่อแมลงล่ออะไรมาให้ไก่เรากินนะ ไม่แพงด้วยตอนนี้หลอดราคาน่ารักมากนะครับ เดี๋ยวใครสนใจไงผมปักพิกัดไว้ให้ไปลองเลือกกันดูนะ